โอเค บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะ อ๋อ ราคา50 ล้านบาทครับ แป๊บนึงมาใกล้ๆหน่อยครับ ละครับ เรียบร้อย โอเค ใครมันจะไปกระจายด้วยว่าราคาเมื่อกี้ มีแต่เศรษฐีเท่านั้นแหละ ก็ว่าไง ก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ ใช่ครับ โอเค ตอนนี้เรา ได้บ้านมาแล้ว อ๋อ แล้วก็ฝากศพนี่ไปทิ้งด้วย โอเคครับ หวังว่ามันจะไม่โดนหัวใครนะ
โอ้ยเกิดบ้าอะไรขึ้นวะ
ผมก็ว่างั้นนะ เอ้าเฮ้ยทำไมไม่รอกันเลยอะ โอเค มาถึงบ้านเนี่ย โอ้ my god บ้านหลังยังใหญ่เลย โอเค ฉันว่าตอนนี้ ก็น่าจะ เที่ยงมากแล้วนะ น่าจะใช้เวลานานในการยกของเข้ามาอยู่ แล้วก็กำลังเหยียบหัวผมนะสิครับ โทษที โอเค ไม่เป็นไรหรอกครับ โอเค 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 ว่าแต่ เราควรจะเข้าไปข้างในดีไหม ก็ว่าอย่างนั้นแหละ ฉันว่าฉันควรจะไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฉันมา โอเค เอาล่ะ ตอนนี้ทุกคน โอเค เดี๋ยวอาร์มหายไปไหนเนี่ย อยู่ในบ้านนะครับ ฮะว่าไงนะ โอ้โห บ้านยัง ข้างในยังกว้างเลย โอเค โอเค ต้องระวังหน่อย เฮ้ย ไอ้กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ไอ้นี่เอ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวฉันไป โอเค ฉันเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว โอเค อ่ะ อาร์มอยู่ไหนล่ะ อยู่ในบ้านครับ ฮะ ว่าไงนะ อาร์มเองออกมาเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวบ้านก็เสียหายอีก ครั้งล่าสุดที่เองทำบ้านพังไปเองจำไม่ได้เหรอ โอเค เดี๋ยวฉันออกไปก็ได้ โอเค โอเค โอเคเอาล่ะ ตอนนี้ เราไปจัดห้องกันเถอะ แล้วก็จะได้พักเร็วๆ สักที ฉันก็จะไปอันนั้นต่อ โอเค จัดของเข้าบ้านเลย พวก จะให้ อะไรกันเหรอ เปล่าไม่มีอะไรหรอก โอเค งั้น รีบขนของเข้าบ้านกันเถอะครับ เมื่อกี้สลบเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย นี่คุณหลอกไม่เนียนนะครับ ก็นายถีบฉันขนาดนั้น โอ้โหแบบ ใครมันจะไม่สลบวะ โทษทีแล้วกัน พอดีแรงฉันเยอะไปหน่อย ไปหน่อย ไปหน่อย โอเค ไปเถอะ โอ้ย เวลาขนของเข้าบ้านแล้ว จัดบ้าน ยกของเข้าบ้านเสร็จสักที จะได้ไปนอนพักแล้ว เฮ้ย พวกเอง อะไรอ่ะ โอ้ ลืมไปนายโดนใช้หนักสุดเลยนี่หว่า <laughs> นั่นมันไม่ใช่โรงตลกของฉันนะ ฉันนอนแล้ว ก็ไปนอนข้างบนสิ ฉันไม่มีแรงพอที่จะไปข้างบน เรื่องของเองแหละ โอเคก้าน โอเคก้านล่ะ ผมก็รู้สึก เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เหนื่อยเท่าอาร์ม โอ้โห หลับไปแล้ว โอเค เดี๋ยวฉันไปถาม คนที่ไม่โดนใช้เลยก็คือเปิ้ล แต่ดันขี้เศร้าเฉย มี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  มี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  มีมีมี นี่คุณปุบ อะไรเหรอ อะไรเหรอ ผมได้ยินเสียงเปิ้ลโกนมาแต่ไกลเลย ฉันก็ได้ยิน โอเค หลบไปหน่อยฉันจะไปเข้าห้องน้ำ ครับครับ ใช้พลังจิตปิดประตู โอเค เสร็จละ เออ ว่าแต่ ผมเห็น นิโคเขาหล่นไอ้เขาตกลงมาจากชั้นสอง เขาเป็นอะไรไหม ก็จากที่ฉันดูก็ น่าจะเจ็บที่หัวแค่นิดหน่อยแหละ โอเค วันนี้นอน ว่าแต่ไม่มีคนรู้ใช่ไหมว่าเราฆ่าคนเพื่อให้ได้บ้านหลังนี้มา คงไม่มีหรอกมั้งครับ แล้วก็อย่าใช้คำที่รุนแรงมากสิครับ ก็ทำไมล่ะ ฉันก็จะใช้ เพราะว่ามันคือนิสัยของฉัน มันติดปากฉันไปแล้ว โอ้ย นาฬิกาตอนนี้เท่าไหร่แล้ว โอ้ นาฬิกาเดินเร็วจัง โอเค เดี๋ยวฉันขอยืมหัวนายหน่อย โอเค ขึ้นไปแล้ว ได้เวลานอนแล้ว ถึงแม้ฉันจะไม่เหนื่อยก็ตาม แต่ว่าตอนนี้มันก็เย็นมากแล้ว โอเค ได้เวลานอนแล้ว หลับซะเต็มที่เลย โอเค ตอนนี้ energy ฉันกลับมาหมดแล้ว โอเค ว่าแต่ตอนนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เวลาสักขนาดนี้เชียวเหรอ โอเค สงสัยไม่ได้แล้ว ต้องไปนอนละ โอเค แต่ฉันก็นอนเต็มอิ่มแล้ว ฉันจะนอนไปทำไม ไปหาอะไร ไปหยิบโทรศัพท์มาเล่นเกมดีกว่า ว่าแต่ยังมีคนเหลือไหมเนี่ย ตอนยังเหลือคนที่ยังไม่หลับนะ อ๋อ นั่นมันนิโคนี่ นิโค อะไรเหรอครับ ว่านายได้พักบ้างหรือเปล่า ก็ผมไม่ได้ ใช้อะไรเนี่ย ผมไม่ได้โดนใช้นี่ โอเค แต่คุณโดนใช้ไหนหนักสุดเลยนะ คุณควรจะไปพักผ่อนนะ ก็ฉันพักผ่อนมาแล้วตั้ง แป๊บนึงนะ ตั้ง10 ชั่วโมง โอเค โอเค งั้นผมไปนอนแล้วนะ ผมง่วงมากเลย โอเค เอาล่ะ ก้านล่ะ จำได้ว่าเหมือนจะนอนอยู่ข้างล่างนะ จริงด้วย นอนอยู่ข้างล่างจริงด้วย ตอนนี้ทุกคนก็หลับแล้ว อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ที่เราซื้อบ้านใหม่ ก็ประมาณครั้งที่ จะไม่ค่อยได้แล้ว อันนี้ประมาณครั้งที่ 4มั้ง น่าจะ ผม ตอนนี้จำไม่ได้แล้ว โอเค ซื้อบ้านหลังใหม่บ่อยเกิน แต่บ้านนี้ก็ดีใช้ได้แล้วเนี่ย ขอให้อยู่ไปนานๆเถอะ ได้ โอเค ผมไปนอนบ้าง โอเค ฉันไปนอนบ้างดีกว่า นี่ไง ที่นอนของฉัน นอนแล้ว โอเค หลับหมดแล้ว จะได้จบคลิปสักที ฮะ ว่าไงนะ อ๋อ มีใครพูดกับฉันหรือไม่ หรือเปล่า สงสัยฉันหูฝาดไปเองแหละมั้ง นะ โอเค ดีแล้วที่อาร์มยังไม่ตื่น โอเค อาร์มหลับแล้ว โอเค ไปปิดคลิปที่อื่นดีกว่า โอเค คลิปจบ เอาโทรขึ้น